แม่ออกเลย
เอาแล้วคู่ชิง
คราวนี้เหลือผมกับคุณยายใครนับถึง15แพ้
แล้วคู่ชิง
มานะครับ
น่าจะดีใจ
คุณยายเริ่ม
1 2
3 4 5
6 7
เลขอะไรนะ
8
9
10
11 12
13 14
15แพ้
เอ้ย ผมเป็นผู้ชนะเกมนะครับ เกมสุดท้ายของวันนี้ก่อนเข้านอนนะครับเราจะปิดท้ายกันด้วยเกม
เ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้อีกครั้งนะครับเกมนี้คือผมจะกำหนดเลขขึ้นมาแล้วถ้าแม่ป้าตูนหรือคุณยายทายเลข มากกว่าเลขนั้นผมก็จะบอกมากไปถ้าน้อยกว่าผมก็จะบอกน้อยไปนะครับทุกคนและใครโดนเลขระเบิดจะได้1แต้มนะครับจะมีเลขระเบิดทั้งหมด4เลขแล้วก็
สี่เลยเหรอ
3 คนนี้ดูที่ใครจะโดนเลขระเบิดมากสุด
สี่ลูกเลยเหรอเยอะจัง
3คนนี้ใครโดนเลขระเบิดมากสุดนะครับผมมาพร้อมแล้วโอเคนะครับนี่คือเลขระเบิด
กูเห็นแล้ว
โอเคนะครับมาเล่นเกมเลขระเบิดกันมากสุดคือ100น้อยสุดคือ1นะครับ
เริ่มจากใคร
เริ่มจากแม่
หนึ่ง
น้อยไป
10
น้อยไป
11
น้อยไป
12
น้อยไป
25
น้อยไป
38
น้อยไป
39
น้อยไป
60
มากไป
เอาละเว้ยไกลแล้ว
59
มากไป
มึงอะค่ะ
ห้าห้า
55มากไป
51
มากไป
49
มากไป
ฮะ49มากไป55น้อยไป
ห้ามบอกมากไป
คุณครูคะคณิกางง
ผมบอก55มากไป
49 แล้ว
โอเคแล้ว 49 ยังไงนะ
49 แล้ว
49ก็มากไป
ไปค่ะ
48
48มากไป
42
มากไป
29
น้อยไป
คุณครูคะคณิกางง
แม่ต้องทายถูกแล้ว
แม่ดิ้งเยอะ
แม่ต้องถูกแล้ว
ถูกแล้วด้วยโคตรกดดันเลย
แปลว่าถ้าบอกว่าถูกแล้ว
เร็ว
30
แปลว่าขึ้นลง
30น้อยไป คุณยาย
นะ 29มากไปเลย30น้อยไปเลขอะไรวะ 29 29.5
เออ 31
บอก 29น้อยไป
อย่างงี้เหรอ
คุณยาย
31
น้อยไป
ครู
ป้าตูน
31น้อยไปเหรอคะ
32ไง
34ค่ะ
น้อยไป
น้อย
อีกหรือที่ให้
น้อยอีก 34
ตามแม่
36
น้อย
น้อยไป
42
มากไป
40
ถูกต้องเลขระเบิด ป้าตูนได้หนึ่งแต้ม
ได้ไปพักผ่อน
อย่าพึ่งไปพักผ่อนไปเลขระเบิดเลขต่อไป
อ้าว
เลขระเบิดเลขต่อไปนะครับ ไป โอเคนะครับเกมเลขระเบิดรอบที่สองนะครับคราวนี้เริ่มจากป้าตูนคุณยายแม่
เก้าอี้เหมือนนั่งอยู่บ้านเลยอะ เก้าอี้แบบว่า
คราวนี้มาป้าตูนคุณยายแม่ป้าตูนคุณยายแม่บ้าง
เลขสูงสุดเท่าไหร่ลูกเอาเท่าไหร่
ก็เหมือนเดิมอ่ะเลขสูงสุดคือ100ต่ำสุดคือ1ห้ามเกินนั้นป้าตูน
100
15
น้อยไป
30
น้อยไป
น้อยไป50
น้อยไป
80
น้อยไป ระหว่าง80ถึง100แล้ว
98
มากไป
90
น้อยไป
เฮ้ยเฮ้ย
น้อยไป
92
น้อยไป
95
น้อยไป
96
ถูกต้องเลขระเบิดแม่ได้หนึ่งแต้มนะครับ
คุณครูคะต้องสะสมครบกี่แต้มคะ
ถึงจะแลกไส้กรอกได้
ถึงจะได้ไปนอนค่ะคุณครู
เดี๋ยว รอก่อน
จะได้รู้ค่ะจะได้ไปเติมค่ะ
ทำไมรี
จะได้รู้
บกลับกันจัง
จะได้รู้จุดจบ
แม่กับป้าตูนได้
พรุ่งนี้ต้องไปเรียนค่ะคุณครู
แต่ไวนะ
แม่กับป้าตูนได้หนึ่งนะครับไปเดี๋ยวไปดูเลขระเบิดรอบต่อไปกัน เลขระเบิดรอบที่3นะครับ ไป โอเคนะครับรอบที่3เทค2เริ่มคุณยายป้าตูนแม่คุณยายป้าตูนแม่คุณยาย
ยายเริ่มที่50
น้อยไป
60
น้อยไป
70
น้อยไป
80
มากไป
อุ้ยเจ็ดอุ้ยใกล้สุดเลย
79
มากไป
73
ถูกต้อง คุณยายได้หนึ่งแต้มนะครับผม
ได้ทุกคนเลยคนละหนึ่งไปเลย
บูบี้สุดๆบูบี้
เลขระเบิดเลขต่อไป โอเคนะครับรอบสุดท้ายรอบตัดสินนะครับทุกคนมีคนละหนึ่งแต้มและใครที่ชนะรอบต่อไปนี้จะชนะเลย เริ่มจากป้าตูน
ชนะได้อะไรก่อน
35
ฮะ
คุณครูคิดอยู่
35มากไป
ดึกแล้วสมองเนาะ
โอ้
มากไปแล้วแหละ
29
มากไป
25
มากไป
18
มากไป
12
มากไป
โอ้ยังมากเลย
8
ถูกต้องแม่ชนะนะครับ
เย้ได้เลิกแล้ว
หมดเรื่องหนึ่งเกม
ไป
ได้เลิกแล้ว ทุกคนเป็นอิสระแล้ว
เอ๊ ไปแยกย้ายนอน โอเคนะครับผม ตอนนี้ สามทุ่มห้าสิบ จะบอกข่าวร้ายทุกคนครับ คือไม่มีเกมอะไรเล่นแล้วนะครับคืนนี้
จริงเหรอคะ
ไม่มีเกมอะไรเล่นแล้วคืนนี้
เสียใจจังเสียใจจัง เสียใจจัง ว่าแย่จัง
เสียใจแบบใดทำไมดูดีใจนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำนอนนะครับ และเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ตอนเช้าเลย
อุ๊ย อาบน้ำด้วยอ่ะ
<laughs> เราพูดอย่างกับที่ผ่านมาผมไม่เคยจะอาบน้ำเลยดูป้าตูนเนี่ย โอเคนะครับ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยสบายตัวพร้อมนอน โอเคนะครับ อาบน้ำแล้วทุกอย่างนะครับผม อุ๊ย อาบน้ำแล้วทำทุกอย่างเรียบร้อยทายาทาโลชั่นเรียบร้อยสบายตัวพร้อมนอน เหลืออย่างเดียว รอผมแห้ง เศร้าเลยไม่มีไดร์เป่าผม
ตกลงน้ำอุ่นอาบไม่ได้ใช่ไหม แม่ นี่มันฤดูร้อน อาบให้สะอาดเลยนะ มันไม่นี่หลุดเลยนะ
เดี๋ยวออกไปหาพ่ออีกห้องหนึ่งกัน มืดมากนะครับ ขออนุญาตเปิดแฟลชนะครับทุกคน อย่างมืดเลยเว้ย มาเอาหมอนกับผ้าห่ม พ่อเบอร์เบอร์นะครับทุกคน มาเอาหมอนกับผ้าห่ม เอาผ้าห่มผืนใหญ่ แล้วก็หมอนพับให้หน่อย แล้วก็หมอนอีกใบหนึ่ง โอเค
ถ้าคนหนูมีไหม
ผ้าขนหนูไม่เป็นไร ผ้าขนหนูมีแล้ว
เอาละวะ
พ่อต้องเดินไปส่งติน ไปส่งไปส่งไปส่ง เดี๋ยวให้พ่อไปส่งที่ห้องนะครับ เพราะว่าพ่อดูจะ น่าไว้ใจมากกว่าคนแถวนี้นะครับ กลับห้อง โอเคพ่อบ๊ายบายเจอพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคน ตอนนี้ก็ส่งพ่อเข้านอน ไม่ใช่ส่งดิเขาเรียกอะไรอะให้พ่อไปเข้านอนเรียบร้อยครับ พ่อก็เปิดโหมด sleep เลยนะครับ จะไม่ตื่นมาจนถึงตอนเช้าเลยนะครับ ส่วนผมก็จะกลับไปเปิดโหมด sleep เหมือนกันนะครับทุกคน ขอกัน มาแล้ว ได้มาแล้ว โอเค ตอนนี้ผมแม่แล้วก็ป้าตูนก็จะเปิดโหมด sleep เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ๊ะป้าตูนอาบน้ำยัง
อาบแล้ว
การ์ตูน
อาบแต่เมื่อวานแล้ว
ก็จริง
อ๋อ
ติน
อาบแต่เมื่อวานแล้ว
ถ้าจิตใจเราสะอาดอ่ะเราไม่ต้องอาบน้ำก็ได้
อ๋อ
ตินจำมุกนี้ไว้ให้
จิตใจ
ตินน่ะเป็นคนสกปรกตินก็ต้องอาบน้ำถ้าตินเป็นคนสะอาดไม่ต้องอาบน้ำลูก
ดีนะ
เหมือนสะอาดมากอ่ะดูดิ
ถ้าใจเราสะอาดอ่ะลูก
เหมือนสะอาดมากดูดิ
อาทิตย์เนี้ยอาบมา7 ครั้งแล้วว่า
อ๋อ
เยอะเกินแล้ว
ตินไม่เคยอาบน้ำหรอ
เคยแน่นอนต้องเคยอยู่แล้วปะ โอเคก็ราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน ผมก็จะนอนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ยโอ้ยโอเค สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ผมตื่นมา 7:28 คุณยายตื่นแล้วนะครับ ส่วนป้าตูนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ แม่ นอนตายแล้วนะครับ
แม่ตลก
แม่สลบไปเลยนะครับ เอ้ย เปิดไฟแล้ว สว่างจ้ามาก แม่ตื่นยัง แม่ตื่นแล้วแต่ยังนอนอยู่
หน้าตาสดใสเลยอะ
หน้าตาสดใสครับ
ตีนมันเต็มแล้วเหรอแบตอะ
สดใสเลยครับ เออาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ง่วงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน แบบนะ โอเคชัดขึ้นเยอะ ประตูอาบแล้วนะครับกำลังนั่งดูอะไรไม่รู้อยู่
สอดรู้สอดเห็นอยู่ค่ะ
<laughs> คุณยาย เพิ่งอาบนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ ทุกคนก็เริ่มทยอยกันไปอาบน้ำนะครับแล้วเหลืออีกสักพักนะครับ เราจะเก็บของออกจากรีสอร์ทกันเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ต่อไปแล้วก็ไปที่ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็กลับบ้านนะครับผม นี่พ่อมาแล้ว
นอนหลับ หลับเป็นตายเลยครับคุณผู้ชม
ส่วนผมเล่นเกมไก่ทั้งคืน ไก่อยู่บนหัวใคร คนนั้นแพ้ จับเวลา1 นาที เริ่ม เอาอุ้ยอุ้ย
ไก่เอียง แต่หัวแต่ มันก็น่าตลกนะ
36 วิ
ลาลาลา
29 วิ แม่เอากลับมา หัวออกนั่นจากอุ้ย
อะไรอีกอะไรแม่อยู่กับแม่นะ
18
ลาลา ลาลา
แม่ฉลาดอยู่นะ
ลาลาเท่าไหร่ละ
แม่เลี้ยงไว้แม่ยายแม่เห็นดิจะได้
อุ้ยอีก10 วิ
เก้า
อยู่หัวแม่
แปด
ไม่ใช่
เจ็ดหก
ใครจะโดน
ห้า สี่ สาม
เวลาหมดแล้ว
แป๊บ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 
ไม่ใช่ บ้า เดี๋ยวกำลังขนของขึ้นรถกำลังจะไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ไปกินข้าวเช้านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขนของขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยวเตรียมออกไปกินข้าวเช้ากันนะครับทุกคน
โอ้นี่คืออุปกรณ์ที่เราทำ หมากระทะหมากระทะหมากระทะ
<laughs> เอาคิดมุกอยู่ตั้งนาน
โอ้
โอเคนะครับ ผมจะไม่ทำตัวไร้ประโยชน์นะครับ นี่มีประโยชน์แล้ว ขนของเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมกันนะครับผม ขโมยกระเป๋า เรามากินกาแฟนะครับ เรามาสั่งกาแฟ ที่ร้าน My Way เดี๋ยวจะเข้าไปสั่งกาแฟสั่งน้ำกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็กำลังสั่งน้ำแล้วเดี๋ยวเอาไปกินกันนะครับผม
โอ้ร้านใหญ่โตมากเลยครับ
แต่เปิดไม่ได้นะ ทุกคนมีหมอกควันอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ฟันออกปากเลยค่ะทุกคน
<laughs> ฟันออกปากเลยครับ
เขาบอกมีร้านอาหารด้วยนะลูก
มี
ถามแล้วว่า
สวยจริงๆที่นี่ สวยมากๆโคตรสวยสวย สวย
น้ำลายไหล อ่ะไม่เป็นไร ไปดูต่อกันนะครับผม นอกจากร้านมาเวคาเฟ่แอนด์บิสโตรจะมีร้านอาหารแล้ว ก็ยังมีชั้นดาดฟ้าด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่พาขึ้นไปดูนะครับ เพราะว่าผมมีแผนการแกล้งพ่อเด็ดๆอยู่แผนหนึ่ง นี่มาเริ่มแผนการกันเลยครับ ลงไปซะ นี่นะครับ ผมเจอสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับทุกคน นี่ตอนนี้เรากำลังข้ามแม่น้ำแควอยู่
นี่ ไอ้นี่ก็ลากปลอมนะ ตัวสีเหลืองเนี่ย
หงหน่อย โอเคครับทุกคนผมว่า ได้เวลาแล้วอู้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  ที่จะต้องไปเอา เครื่องดื่มที่สั่งไว้ก่อนหน้านี้ เอาละครับได้เวลาไปเอาเครื่องดื่มนะครับ คนอื่นสั่งอะไรผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมสั่งเป็นโกโก้เย็นนะครับผม
วันนี้เราก็มาแวะที่ก่อนที่เราจะไปป่าสักเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็มาแวะกาแฟที่นี่นะคะ
เยี่ยม มาเดี๋ยวเรามาลองชิมโกโก้เย็นนะครับผม อร่อยมากครับทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้เกิดเหตุพ่อหายนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ตามหาพ่อนะครับ ทุกคน พ่ออยู่ไหนนะ แม่ป้าตูนคุณยาย ผมเข้าไปหาพ่อข้างในเดินทั่ว ผมเข้าไปหาพ่อ
มันอยู่ในเรือนจำ
ผมเข้าไปหาพ่อแล้วไม่เจอเลยสักที่หนึ่ง
พ่อตกน้ำหรือเปล่าดูในบ่อหรือยัง
<laughs> พ่อตกน้ำ